ครับ สวัสดีครับ วันนี้ easy math physics dot com ก็จะมานำเสนอเรื่องของการประมาณหาค่ารากที่สองนะครับ สมมุติเลยนะครับว่าเราต้องการหาว่า square root ห้าสิบแปด มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ บางครั้งการแก้สมการออกมาแล้ว เราอาจจะพบกับสมการกำลังสองแก้ออกมาแล้วได้ x ออกมาอยู่ในรูปของ square root นะครับนะครับ ถ้าเราจำหลักการถอด square root หารากที่สองของตัวเลขได้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเผอิญในห้องสอบนะครับ เกิดความตื่นเต้น ตระหนกตกใจ ลืมนะครับ ลืมวิธีทำยังไงครับ ก็ผมก็นำขอนำเสนอเทคนิคการประมาณนะครับ ไม่ใช่ค่าที่เป๊ะๆ แต่เป็นค่าโดยประมาณเพื่อที่เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาไปใช้ประมาณค่าคำตอบอื่นๆได้ต่อไปนะครับ เทคนิคที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับ เป็นการประมาณหาค่ารากที่สองนะครับ ที่มีความใกล้เคียงมากขึ้น เราไม่ได้ต้องการค่าที่ละเอียดมากนัก ต้องการค่าที่ละเอียดแค่ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ หรือว่าเราต้องการเช็คคำตอบอย่างรวดเร็วนะครับว่าคำตอบที่เราหาได้จากการถอดรูทตามหลักการนั้นมันถูกต้องหรือไม่อย่างไร ก็มาดูกันนะครับ สมมุติ ห้าสิบแปด ผมกดเครื่องคิดเลขแหละ ผมรู้ว่า square root ห้าสิบแปด มันคือนะครับประมาณ เจ็ดจุดหกหนึ่งหก วิธีการแรกนะครับที่ผมจะใช้ก็คือใช้กราฟนะครับ ผมจะประมาณจากไหนครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็มาดูก่อนว่าจำนวนเต็มตัวไหนนะครับ ที่มันใกล้ที่มันยกกำลังสองแล้วมันใกล้เคียงกับ ห้าสิบแปด มากที่สุด ผมก็มีอยู่สองตัวนะครับ เจ็ดคูณเจ็ด เท่ากับ สี่สิบเก้า ใช่ไหมครับ แปดคูณแปด เท่ากับ หกสิบสี่ นะครับ ห้าสิบแปด มันอยู่ระหว่าง สี่สิบเก้า กับ หกสิบสี่ ถูกไหมครับ ผมก็พอดกราฟเลยครับ เริ่มตั้งแต่ สี่สิบห้า แล้วกันนะครับ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ พยายาม ถ้าเราใช้วิธีนี้นะครับ ต้องวาดกราฟด้วยมือที่แม่นยำพอสมควรนะครับ หกสิบห้า นะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นของผมก็อยู่แล้วแกน x ก็คือจำนวนที่เราจะหานะครับ x เจ็ด กับ แปด ผมก็แบ่งสเกลให้ละเอียดนิดนึงนะครับ แปด แล้วผมก็พอตรากที่สอง เอ่อ กำลังสองของเจ็ดไป กำลังสองของเจ็ดก็คือ สี่สิบเก้า ถูกไหมครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ กำลังสองของแปดคือ หกสิบสี่ อยู่ประมาณไหนครับ อยู่ประมาณ ประมาณนี้ละกันนะครับ โอเค เนื่องจากว่ามันเป็นการประมาณค่านะครับ เราก็ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ จากนั้นก็ลากเส้นตรงโยงเส้นทั้งสองเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ดูว่า ห้าสิบแปด ของเราเนี่ยมันอยู่แถวแถวไหน ห้าสิบแปด น่าจะอยู่แถวแถวนี้นะครับ แถวแถวนี้ผมก็ลากลงมา ตรงกับ x ที่จุดไหนครับ เจ็ด ตรงนี้ก็คือ เจ็ดจุดสอง จุดสี่จุดหก ตรงนี้ก็คือ เจ็ดจุดหก เจ็ดจุดหก กว่าๆนะครับ ผมรู้แน่ๆล่ะว่าค่าที่ผมประมาณเนี่ย เจ็ดจุดหก ใกล้เคียงแหละ แต่ตำแหน่งต่อไปผมไม่แน่ใจละจากกราฟนะครับ ผมว่าก็อาจจะประมาณว่าเป็น อืม นี่จุดเจ็ดจุดเจ็ดนะครับ ผมอาจจะประมาณเป็น เจ็ดจุดหกสอง หรือ เจ็ดจุดหกสาม ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับ แต่ก็เห็นนะครับว่าค่าประมาณที่ผมได้จากกราฟนั้น ใกล้เคียงกับค่าที่หาได้จากเครื่องคิดเลขพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมเอา เจ็ดจุดหกสอง ไปใช้คำตอบที่ได้ก็ไม่น่าจะผิดพลาดมากเท่าไหร่ ถูกไหมครับ มาดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ เอาผมต้องการหา square root นะครับ square root สองร้อย เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมใช้วิธีการประมาณนะครับ ผมก็ต้องดูว่า สองร้อย มันใกล้เคียงกับ มันเกิดจากจำนวนเต็ม มันใกล้กับจำนวนเต็มตัวไหนคูณกันบ้างนะครับ ผมรู้ว่า สิบสี่ คูณ สิบสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ สิบสี่ คูณ สิบสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ สิบห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ครับ ผมก็เอามาพอตกราฟนะครับ สิบสี่ ก็แบ่งสเกลให้ละเอียดนิดนึงนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบห้า ตรงนี้ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ผมก็อาจจะเริ่มที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ สองร้อย สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก อยู่แถวๆไหนครับ ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ ถูกไหมครับ สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากเส้นโยง สอง จุดเข้าด้วยกัน แล้วก็ไปดูว่า สองร้อย ของผมนะครับ สองร้อย ของผมอยู่ที่ตรงไหน มันก็อยู่ใกล้ๆกับ สิบสี่ นะครับ ไม่ไกลมาก ลากมา ผมได้อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ซึ่งค่าตรงนี้นะครับ โดยสเกลละเอียดของผมวันนี้ก็คือ สิบสี่จุดสอง ตรงนี้นะครับก็คือ สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นค่าประมาณของผมก็คือ สิบสี่จุดหนึ่ง กว่าๆนะครับ จุดหนึ่ง กว่าๆ กว่าเท่าไหร่ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมก็ประมาณกว่ากว่าหนึ่งแล้วกันครับ มันนิดเดียว มันนิดเดียวนะครับ แล้วค่าที่ได้จากการกดเครื่องคิดเลขล่ะครับ เป็นเท่าไหร่ ค่าที่ได้จากการกดเครื่องคิดเลขจริงๆนะครับ ก็คือ สิบ สิบสี่จุดหนึ่งสี่สอง นะครับ ผมความแม่นยำของวิธีนี้ก็ น่าจะอยู่ที่ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือการคาดเดาแล้ว นะครับ นี่คือวิธีใช้กราฟนะครับ อีกวิธีนะครับ ไม่ใช้กราฟ แต่เป็นใช้การคำนวณนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าผมจะหา square root สองร้อย ผมก็ดูก่อนนะครับว่า สองร้อย มันใกล้กับอะไรบ้าง ผมก็บอกว่า สิบสี่ คูณกับ สิบสี่ ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ พยายามหาจำนวนเต็มที่มันคูณกันแล้ว ได้ใกล้เคียงกับค่าที่เราต้องการหาที่สุดนะครับ สิบห้า สิบห้า เป็น สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ผมก็เลือกนะครับว่ามันต้องอยู่ระหว่าง สิบสี่ กว่าๆละ ผมก็เลือกนะครับ ตัวเลข ของผม รูทสองร้อย ประมาณ สิบสี่ กว่าๆ กว่าเท่าไหร่ ไอ้จุดเท่าไหร่นี่แหละครับ ที่เราต้องไปมาประมาณต่อ นะครับ วิธีการประมาณจุดทศนิยมของผมก็คือเอา สองร้อย ลบกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ แล้วก็หารด้วย สอง คูณกับ จำนวนเต็มที่ใกล้เคียงที่สุดที่ผมหาไว้นะครับ นี่คือจุดทศนิยมของเราที่จะเอามาใส่ นะครับ นี่คือที่จะเอามาใส่ตำแหน่งตรงนี้ นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าผมได้เท่าไหร่ก็จะได้ สี่ หารด้วย สอง คูณ สิบสี่ ผมเอา สอง ตัด สี่ ก่อนนะครับ เหลือ สอง ก็จะได้ว่า สิบสี่ หาร สอง เหลือประมาณเท่าไหร่ครับ ก็เหลือประมาณจุด หนึ่ง จุดหนึ่งสาม นะครับ ผมประมาณ ได้ว่า สิบสี่จุด หนึ่งสาม หนึ่งสาม ตรงนี้ของผมมาจากการประมาณ คร่าวๆโดยวิธีนี้ครับ นะครับ คำตอบจากเครื่องคิดเลขนะครับ คือ สิบสี่จุดหนึ่งสี่สอง ถูกไหมครับ คำตอบที่ได้จากการประมาณ โดยการคำนวณคร่าวๆ คือ สิบสี่จุดหนึ่งสาม นะครับ ก็เห็นว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกันพอสมควร นะครับ อลองดูตัวอย่างการเอาวิธี วิธี ประมาณเศษทศนิยมแบบนี้มาใช้ อีกสักข้อนะครับ หนึ่งร้อย ห้าสิบสี่ผมเอา square root หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับผมรู้นะครับว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่มันใกล้เคียงกับจำนวนเต็มอะไรมากที่สุดนะครับสิบสองคูณสิบสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบสามคูณสิบสามเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับเพราะฉะนั้น ถ้าผมประมาณนะครับผมก็รู้ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เนี่ยมาประมาณสิบสองกว่าๆละสิบสองจุดเท่าไหร่ แต่จุดเท่าไหร่นะครับ วิธีการหาจุด นะครับผมก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ตัวเลขของเรานี่นะครับลบกับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กำลังสองของจำนวนเต็มที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับหารด้วยสองแล้วก็คูณด้วย สิบสองซึ่งเป็นจำนวนเต็มที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เท่ากับ สิบหารสองคูณสิบสองนะครับสองตัดสิบเหลือห้า นะครับห้าหารสิบสองได้เท่าไหร่ครับ ประมาณจุด จุดสี่หนึ่งนะครับประมาณจุดสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็เช็คคำตอบอีกเช่นเคยนะครับคำตอบจากเครื่องคิดเลข square root หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เท่ากับ สิบสองจุดสี่ศูนย์เก้าหก นะครับ สิบสองจุดสี่ศูนย์เก้าหก นะครับถ้าเทียบกับ สิบสองจุดสี่หนึ่ง ก็พบว่ามันใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นความแม่นยำของวิธีนี้ จะได้ผลดีนะครับถ้าเราหาสามารถหาจำนวนที่มัน ใกล้เคียงกับคำตอบที่สุดได้นะครับ ถ้าเราเริ่มต้นจากสิบ นะครับคำตอบที่ได้ก็จะคลาดเคลื่อนจำนวนมากนะครับ สมมุตินะครับผมใช้ วิธีนี้แต่ผมประมาณจำนวนเต็มที่ใกล้เคียง กับค่ารากที่สองของหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เป็นแค่สิบนะครับสิบคูณสิบเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับผมประมาณว่าลบ square root หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ประมาณสิบกว่าๆนะครับกว่าเท่าไหร่นะครับผมก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ลบหนึ่งร้อยหารสองคูณสิบนะครับ ได้เท่าไหร่ครับห้าสิบสี่หารสองคูณสิบ ยี่สิบเจ็ด หารสิบก็ประมาณ สองจุดเจ็ด ใช่ไหมครับ เอา สองจุดเจ็ด มาบวกกับสิบก็จะได้ประมาณ สิบสองจุดเจ็ด นะครับซึ่งคำตอบมัน สิบสองจุดสี่ นะครับจะเห็นว่าถ้าเรา ถ้าเราประมาณจากจำนวนเต็มที่น้อยเกินไปนะครับ ความผิดพลาดความคลาดเคลื่อนก็จะมากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าใครจำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ใช้กราฟ ใช้กราฟครับ ใช้กราฟ อย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นจุดตั้งต้นให้เราประมาณค่าที่ใกล้เคียงได้นะครับ ถ้าเราประมาณค่าที่ใกล้เคียงได้ เราก็อาจจะด้นสดนะครับ สิบสี่จุดหนึ่ง เอามายกกำลังสอง ไม่ยังไม่ใกล้ก็ สิบสี่จุดสอง เพิ่มไปเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือเทคนิคการประมาณค่ารากที่สองครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับ easy math physics dot com สวัสดีครับ